I can see my head.
อืม อื ม good boy โอเค เดี๋ยวบ่ายๆพาไปกินไอติม
Yeah.
โอเค ซุปเปอร์ เดี๋ยวมาม่าช่วยป๊าป๊าก่อน ไปเอาไม้มาวางให้ป๊าป๊าตัด
Little shining.
ระวังนะลูก อือฮึ อ้าวป๊าป๊า อือ ฮึ
What do we see many, you know?
Schön aufzahnen.
Yeah, but it isn't go full, but.
ว้าดีมากเลยมาม่าชอบจังเลยเครื่องเนี้ย ว้า ทั้งหมด อ่าโอเคเอามามาม่าเรียงให้สวย
You go.
ๆอือฮึ ระวังเสี้ยนจะปักมือหนู นี่มาม่าทำ
Baba?
เรียง
Ah, this happy. I don't need this happy. My head is that.
หืม โอ้ยได้หมวกคือแท้
Baba. Hmm?
Oh, gut. Rango.
<laughs> หมวกสวยมากเลยลูก
Yeah. This is like this
Rango.
ไปหามาแต่ใส่ล่ะหืม
is like rainbow. This is like rainbow, Mama.
หืม แลงเกิล
Rango.
โอเคอ่ะหยิบมาหยิบมา
I did for rainbow, you know. Forgot they was bring for the rainbow.
โอเค แคน Super good boy นะ พักยกก่อนนะ พักก่อนแล้วลูก มะเขือเทศหนูเก็บไปเนี่ยป๊าป๊าไม่ให้กินที่เราเก็บไปเมื่อวานเนาะป๊าป๊าบ่เห็นบอก พวกเธอไปเก็บมะเขือเทศบ่สุกมาเห็นหยังพะนะ เพิ่นบอกว่ารู้ไหมว่ามันอันตรายไม่ให้กินนะมะเขือเทศดิบเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอันเอามะเขือเทศไปบ่มนะคะ ตอนแรกแม่จ๋าว่าจะเอามาจิ้มพริกเกลือกินคือเขาเปรี้ยวๆดีนะคะหอมดีแม่จ๋าว่าแต่ว่าป๊าป๊าบ่ให้กินเอาไปบ่มแล้วเรียบร้อย เพิ่นว่ามันมีสารอีหยังดอกเพิ่นบ่ให้กินนะคะเพิ่นว่าให้สุกก่อนบ่ให้กินมะเขือเทศดิบ
Yeah.
เรียบร้อยเสร็จไปแล้วหนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวไปรื้อข้างในต่อค่ะ กะได้เป็นฟืน ออยไฟได้โดนอยู่นะคะนี่
Six.
พักกินแตงโมก่อน นะคะ
Yeah, Baba.
แก้เมื่อย แตงโมหวานๆค่ะ หวานไหมลูกหวานไหม
Mm.
โอเค โอเคเสร็จจากข้างนอก
Oh,
ตัดไม้เสร็จแล้ว
viele Nagel, die haben wir.
มาต่อข้างในนะคะทำข้างในกันต่อ
Viele Nagel.
อืม โต๊ะอันนี้ก็เอาออกแล้วนะคะง่ายไปง่ายมา
Yeah, you need blue. You need blue, Papa. Yeah, blue for you.
โอ เค
Oh my aunt.
โอ้ยดอกไม้มามาหัก ช่วยกันแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเหลืออีกสามแผ่นสี่แผ่นนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยเย่ Good job today ช่วยกันก็แป๊บเดียว โอเคเสร็จแล้วเหลือสองแผ่นนะคะ บัว ระวังนะระวังนะหนู ระวังมือนะ
Okay. Go back together.
โอ้ โอ้ระวังดีดลูกระวังไม้ดีด เดี๋ยว เดี๋ยว รอก่อนรอก่อน เอ้ fertig Bravo Papa
No, I need to get that first.
Good job Papa
I want to take the good to get there.
ว้าวว้าว
This one.
Noch ein Sticker.
อืมฮึระวังนี่ฟ้าลูก อันนี้ถอยถอยข้างหลังข้างหลัง
Drei,
ถอย
vier, fünf.
ข้างหลัง
Das sind fünf Nagel.
โอเค โอ้
Vier, das sind vier Nagel.
เท่าไหร่ลูก
Two, one, two, three, four, five, twelve, nineteen, fourteen.
Hier auseinander.
Fourteen.
This way.
เขาออก
Hammer.
เขาออกสองแผ่นติดกัน
Okay.
เดี๋ยวมาม่าจะกวาดฝุ่นออกก่อน
Movie all the time.
อืมฮึ
Pass auf, pass auf. So, Wolfgang. Kann man. No, go. Gut. Achtung, look where you go.
แป๊บเดียวค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็รื้อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ แต่ว่าตอนรื้อนั่นง่ายอยู่ดอก แต่ว่าตอนที่เขาจะใส่น่ะบ่รู้ว่าจะใส่ได้ง่ายบ่นะเออก็เดี๋ยวเบิ่งกันอีกทีหนึ่งว่าขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไงกันนะคะป๊าป๊าบอกว่า อันนี้เป็นพื้นไม้ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ เป็นสั้นแรกเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูป๊าป๊ากับน้องอเล็กตัดเนาะ อันนี้คือตัดครั้งสุดท้ายนะคะ โอเค
Au!
อันนี้สุดท้าย
Was ist denn diese?
สุดท้ายแล้วนะคะนี่ วางดีๆลูกวางดีๆ เดี๋ยวพัง ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ เก่งจังเลย
Aua.
เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวอ่าวันนี้ก็พักแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาตัวเล็กไปอาบน้ำเนาะเดี๋ยวจะพาตัวเล็กไปอาบน้ำค่ะ ให้รางวัลคนเก่งของเรานะคะ อยากกินไอติม ป้าไปอาบน้ำไปกินไอติม อันนี้ก็พักไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยทำป๊าป๊า อือ ไปอาบน้ำ shower ก็คือทำไปทำมาทุกคนก็สนุกแล้วก็ตอนนี้ไม่มีใครอยากหยุดนะคะ ก็คืออยากทำต่อเนื่องให้เสร็จนะคะ แล้วน้องอเล็กก็คือแบบว่ารื้ออันเก่าออกแล้วเขาก็อยากใส่อันใหม่นะคะ อันนี้เป็นคู่มือเนาะเดี๋ยวเราค่อยทำเนาะวันนี้พอแค่นี้ก่อน
Oh.
ปะไปอาบน้ำปะลูกปะเดี๋ยวมาม่าพาไปกินไอติม
Okay.
ไอศครีมโอเค
I first we make floors.
No cannot ก็คือบ่อยากกินไอติมอยากเฮ็ดพื้นเตาให้เสร็จนะคะ Today พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยว tomorrow ค่อยทำใหม่ ไปอาบน้ำไปกินไอติมเดี๋ยวไม่ทันเขาจะปิดก่อน อันนี้ก็คือเป็นคู่มือเนาะที่เขาแถมมาในกล่องแผ่นใหม่ที่เขาจะปูพื้นนะคะ เขามีคู่มือมาให้ป๊าป๊ากำลังเบิง
Beat. I want to leave it to beat by hard. I want to make floor.
ไม่อยากหยุดอเล็กไม่อยากหยุดเขาบอกว่าเขาจะทำต่อ เขาจะทำพื้นใหม่ต่อเขาบอกไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปกินไอติม ไปอาบน้ำไปกินไอติม แล้วตอนค่ำๆน่ะมาม่ามีนัดหมอ เออมาม่ามีนัดเลเซอร์ขน เออปะเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยว ค่อยทำใหม่วันหลัง
But I don't want to go, you know. I don't.
อะไรนะ
I don't want to go in fear.
อ้าวเปลี่ยนใจแล้วไม่กินแล้ว
No, not today.
You must go mull later.
Later.
โอเค เขาบอกว่าเขาไม่เอาแล้ววันนี้ไม่กินแล้ว
Look,
อยากทำ
now we can show, look
อยากทำอันนี้ก่อน
how it looks like.
แต่ว่าวันนี้วันศุกร์เราต้องไปทิ้งขยะก่อน อือฮึ
But later thing here.
ระวังนะลูกระวังนะ
This
โอเค
this will down to
Yeah, bring it here. Yeah,
เอาโชว์เอาวาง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 ลง
bring it. Vorsichtig. Vorsichtig.
วางลงเดี๋ยวป๊าป๊า show you how
Oh, this,
โอเค วางลง อือฮึ
this clay.
โอเค แล้วก็เอาอันนู้นมากับป๊าป๊ามา
So I show you.
อือฮึ
So it's this way. This side here.
This.
อือฮึโอเค
See? So if you put it down, it's fixed.
โอเค
Not down now. If you put it down, it's fixed.
อือฮึ โอเค
Finished.
ก็คือเขาจะเป็นริมอยู่ป๊าป๊าว่าเอาลงตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเอาลงแล้วคือ เพราะว่าถ้าเอาลงแล้วเขาจะเขาล็อกของเขาเลยประมาณนั้นเนาะ ก็ภาวนาว่าให้ง่ายนะคะ
And here you can look
ให้ง่ายเหมือนตอนที่เรารื้อเนาะ
how it looks like. Go, go bring it.
แม่จ๋าย่านเฮ็ดบ่สำเร็จย่านแบบไม่เสมอกันบ้างตัดมั่งอะไรมั่งย่านแบบว่า เออนั่นล่ะย่านย่านงานครั้งนี้บ่สำเร็จนะคะก็ภาวนาแล้วก็ลุ้นป๊าบอกฉันทำได้เพิ่นว่าเด้ ก็จะประมาณนี้
So here, next one, we bring here, and this one here,
อือฮึ อือฮึ โอเค
and here, you see here, look here.
อ่าฮะ
Crazy, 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 crazy.
See this, this one
Here อือฮึ
here.
Mama,
See this one,
อ่าฮะ
and that one here.
โอเค
So.
เขาก็จะเป็นริมเป็นริมของเขาอยู่นะคะ เออ นี่ โอเค แค่วางแค่นี้ก็จบแล้วปะแค่นี้ก็ finish
And down and finish.
โอเค good job ฮะ อือฮึ
We look how it look like.
อ๋อสวยสวย
Good.
โอเค ดูจากที่ป๊าป๊าบอกก็น่าจะทำง่ายเนาะกับภาวนาว่าให้ทุกอย่างเฮ็ดไปได้ด้วยดีนะคะ ง่าย ๆนะคะ แต่ก็คือเดี๋ยวเราต้องเอาแผ่นสีฟ้าๆแผ่นโฟมมาใส่ก่อนเนาะเพราะว่ากันกันร้อนกันชื้นอะไร ประมาณนั้น
We concrete the wall first.
อ่า กันกันเย็นกันชื้นอย่างประมาณนั้นเนาะป๊าป๊าว่านะคะ
Body first concrete the wall.